เมียบ่อยู่หนูกระจอบลอยวัดดังระต้องตั้ง
ฟังแต่เสียงเลยฟังแต่เสียงกินขาดแล้ว
ผมขอเบิ่งยายาตัวเป็นๆนะ
เบิ่งยายาตัวเป็นๆเอาเบิ่งเลยเบิ่ง
ว่าสิงามก็ได้โทษทัดบ่ เบิ่งมาน้องยายา
โอ้ยอย่าเข้ามาไกลเด้อผมใส่พระอยู่เด้อ
ห่วยมาตะคุมไหนเนาะบัดนี้
ฝนตก ฝนตกมันออกหากินที่ได้เนาะป่านนี้เนาะ
มาเด้อขวัญเอ้ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอิงางและโตอกตกใจ ผู้ฟังเอ้ยโตวังจ้าตาสวยกระเทยคุ้ยดับมือเพ มีแต่เอียเล่คือแง่กระพองกัน แต่ว่าตัวฉันนี่เปียบดังนางงาม ย่างไปพุ่นเขาก็ถาม ย่างมาพี่เขาก็ถาม
เขาถามมาจังได
ถามมาจังไหน
อาบน้ำไปอีกคุ้ย
เออมันก็ทำแล้วเนาะ โอ
ยายา
้
จ๋าเหรอ
ย เดี๋ยว
หันหน้าไปทางคุณดู
หันหน้าไปทางพี่ดู ตาเราคือเหลี่ยมดีแท้
ว้าย
โอ
ว่าจะยืนใกล้เด้อ
้ย เป็นตาฝ่าพาลงนี่แท้
ว้าย
ใครอยู่ฝ่าบ่ห้อง
เอา ข่อยง่วงข้าเจ้าหัวขวนหยัง
เอา หัวควันเจ้านั่นละ โอ้ยเดี๋ยว
เออ
มันถือยังออกมาน้ำมันอ่ะ
ผู้เจ้าไก่บ่
ฮะ โอ้ไก่ย่างเจ้าบ่
จ้า
โอ้
เอา เรือสัตว์ยังข่อยแหม่
เออ
ผมหูแล้วว่าผู้ใดกินไก่
นี่ อันนี้เราหูเราโตกินไก่อะ
หาเบ้าบ่แม่นดอก
ฮะ
แม่นยังสนะ
โอ้ไม่หยังสันอันคือมันมีขนท่านน่ะ
เอามันคนพันขนเหียนเนาะ
ขนเอียน ไก่พันไล่ขนสิ
เมียนไก่ข่อยหูหูตัว
เออเป็นหนัง
ผู้ว่าจังไหน
มันหัวก็ได้ตัว
หัวก็ได้
จ้า
โอ้
เห็นบอกก็เห็นหัวไอ้เบิง
เฮ้ยพอเสียเราใกล้หัวมันมาบอกไปตัวทิพย์เลย
เอาเบิง
หัวอีหลีอ่ะ
หัวอีหลีน่ะบัดใด
โอ้ มึงถามแล้วหรือ
จ้าให้อ้ายถามเนี่ย
จ๋าเหรอ ถามยังคะ
แต่มันย่างหน้าร้าน